ออกรถกับเวสป้าอมรโปรดาว 0% ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 60 งวด ออกรถง่าย ออกได้ทุกอาชีพ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านทราบผลภายใน 30 นาที รับรถได้เลย ไม่สะดวกมามีบริการจัดส่งให้ทั่วเขตกรุงเทพและปริมณฑล สวัสดีครับพี่ตุ๊กเวสป้าอมรครับ วันนี้ตอนนี้นะฮะเรามาอยู่ที่หน้าโชว์รูมเวสป้าของเรานะครับ วันนี้จะมาแนะนำโชว์รูมว่าโชว์รูมของเรามันตั้งอยู่ตรงไหนของเรานะฮะจะอยู่ติดถนนติดจริง ๆ ติดถนนรัชดาภิเษกนะครับเราอยู่รัชดาภิเษกซอย 42 ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นรัชดาภิเษกซอย 42 เราจะเลยซอย 42 มานิดเดียวอยู่ติดถนนใหญ่นะฮะถ้าเกิดท่านใดมาจากทางวงสว่างมาจากทางวิภาวดี อย่าลงอุโมงค์นะเพราะถ้าลงอุโมงค์ปุ๊บขึ้นมาเนี่ยมันจะเลย ถ้าเกิดมองไปตรงนู้นน่ะเห็นเลยเนี่ยประมาณ 200-300 เมตรเนี่ยจะเป็นแยกเมเจอร์รัชโยธิน แยกเมเจอร์รัชโยธินเนี่ยก็จะเป็นที่อยู่ของสำนักงานใหญ่ SCB เมเจอร์รัชโยธิน ตึกช้าง นะฮะไอ้แยกนี้จะเป็นแยกใหญ่ห่างจากแยกมาแค่ 200-300 เมตรเท่านั้นเองเดินมาได้ นะครับ แล้วก็ ตรงมาเลย เราจะเข้าซอยนี้กัน ครับออกจากถนนใหญ่เข้าเลี้ยวเข้ามาในนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ชิดซ้ายตรงนี้จะเป็นบริเวณสำหรับลูกค้าทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็มีถึงข้างในเลย ครับ ทางด้านหลังนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ลูกค้าเลือกที่จะมาออกรถกับทางร้านเวสป้าอมรนะครับเพราะว่าเราจะมีรถสต็อกให้ลูกค้าเลือกเยอะมาก มีครบทุกรุ่นทุกสี ประมาณว่านึกมาจากบ้านเลยว่าอยากได้รถเวสป้ารุ่นไหนสีไหนทางเรามีให้แน่นอนนะฮะแล้วก็มีรถสำหรับ test ได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นรุ่นใหญ่ GTS เลยนะหรือว่าจะเป็นรุ่นเล็กพวกตระกูล 125 cc หรือว่า 150 cc เราก็มีให้ test ได้เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านนี้นะฮะก็จะเป็นศูนย์บริการของทางร้านนะครับก็มีช่องซ่อมทั้งหมด 3 ช่องซ่อมนะฮะช่างแต่ละคนนี้ก็ได้รับการอบรมฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจากทาง Vespa Thailand อบรมตลอดนะฮะก็คือมีความรู้ความสามารถ ไม่ว่ารถท่านจะมีปัญหาอะไรมาที่นี่ที่เดียวจบนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซ่อมสีตัวถังเราก็รับเคลมประกันเราก็รับนะครับส่วนด้านในก็จะเป็นโชว์รูม กว้างขวางสะดวกสบายแอร์เย็นฉ่ำเลยล่ะ ครับเดินเข้ามาในโชว์รูมก็จะพบกับโชว์รูมที่กว้างขวางสะดวกสบายแอร์เย็นฉ่ำๆมีน้ำมีอาหารให้บริการ แล้วก็รถครบทุกรุ่นทุกสีเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น LX รุ่น S รุ่น Primavera หรือว่า Sprint 125 150 GTS มีครบหมดเลยนะครับ ออกรถกับเวสป้าอมรโปรดาว 0% ผ่อนได้นานสูงสุดถึง 60 งวด ออกรถง่าย ออกได้ทุกอาชีพ มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านทราบผลภายใน 30 นาที รับรถได้เลย ไม่สะดวกมามีบริการจัดส่งให้ทั่วเขตกรุงเทพและปริมณฑลท่านใดมีรถคันเก่าที่ไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ สามารถนำมา turn ได้ที่เวสป้าอมรครับ ฝากติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ ได้ที่แฟนเพจ Facebook และ Line @vesparatchada หรือติดต่อเข้ามาที่เบอร์ 0839881715 นะครับ ขอบคุณครับ